สวัสดีค่ะ สวัสดีใครอ่ะ เป็นไรมากปะ เป็นบ้าเหรอ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันวาเลนไทน์
กูใส่สีดำไว้ทุก
กูก็ยังไม่มีผัวเหมือนเดิม
ก็ไว้ทุกค่ะ
ก็ไม่มีผัววันวาเลนไทน์ก็ไม่มีผัววันวาเลนไทน์ก็คือวัน
ธรรมดา
เดิมๆวันธรรมดา
อย่าไปแคร์ดอกมูดอกไม้ช็อกโกแลตหาซื้อแดกได้
ถามจริงมึงไม่แคร์ ถามจริงไม่แคร์
ไม่แคร์ซื้อแดกเองได้ช็อกโกแลตดอกมงดอกไม้ซื้อได้
คือตรงๆกูก็แคร์นั่นแหละ พูดตามตรงกูก็อยากมีผัวกับเขาบ้าง แต่เมื่อไม่มีกูก็ คือกูไม่แคร์
ชั่วโมงนี้ใครอย่าเดินจูงผู้ชายมานะกูจิกหัวลากมาตบเลย
ชั่วโมงนี้ใครอย่าแบบว่ามีผัวไหมกูเห็นนะจ๊ะ
กูแอนตี้ช่วงเนี้ย
กูแบบว่า
กูจิกมึงมาตบแล้วกูเอาผัวมึงเข้าห้องนอนเลย
รับไม่ได้ แบบเขาเรียกอะไรฆ่าเมีย
เอาผัว
เอาผัว ฆ่าเมียมัน แล้วก็เอาผัวเป็นของเรา
ดีปะ
ดีปะ
ก็ดี
ดี คือ
ก็คนอื่นเขาใส่สีแดงสีชมพูหวานแหววสีดำสีเทา
ก็ไม่รู้อะนมใหญ่อะ
รู้แล้วพอจบ
มีนมไหม
ฟองมี
ได้เลย
ยา
ก็ดิ เห็นดูนมดิ
นม
โอ้นมใหญ่มากเลย
เพิ่งไปทำมาเมื่อวาน
โอ้ทำมา ทำปุ๊บ ใช้ได้ปะ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนได้ โอ้ยเหรอ
ดอก ยิ่งขึ้นสมองเลย
โอ้
ยิ่งกว่ากินน้ำไอ้นี่น้ำแข็งอะใส่เป๊ปซี่แล้วแบบเย็นๆ
อยากหัดร้องเพลงนะ แต่ว่าไม่รู้จะไปเรียนร้องเพลงที่ไหน
ชั่วโมงนี้ผู้ชายอย่าผ่านหน้าร้านนะ
จับข่มขืน
จับทำผัวหมดเลย
จับแม่งข่มขืนให้หมดโอเค เราต้องไปก่อนเราต้องลากันไปแล้วนะคะ
เอาที่สบายใจ
ฉันดีใจ
จ้ะ
ที่เจอเธอ
แกฉันจ้าง 20หยุดร้องเถอะ
เอาเหรอ
เอา
เอาตังค์มา
เดินไปหยิบเอาตรงไหนก็ได้ที่มันมีตังค์อ่ะ
ฉันดีไม่ต้องเพลงนี้ อะไรนะ
แกเอากล้วยมา
แต่เมื่อกี้กิน
แกเอากล้วยเป็นไมโครโฟน พอดีเลย
ฉันดีใจที่มีเธอ มันของกินไม่ใช่ของเล่นนะอันนี้ โอ้ยถ้าได้ดุนนี้แล้วก็ นี่คือดุนเนื้อไม่ใช่ดุนเนื้อคือกล้วยหอม
กล้วยหอม
<laughs> ฉันดีไม่ใช่ละคนละเพลงละ ไม่รักไม่ต้องมา
จะแก้ผ้าทำไมอะ
โอ้ยไม่ใช่มันหลุดเอง
นี่ไม่ได้ให้ท่านะคะ
เซ็กซี่มากเลย มันหลุดเอง
ไม่ได้ให้ท่า
ร้องเพลงก่อนร้องเพลง ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
เจ็บคอไหม เจ็บคอไหม
ดอกสวยเนาะพวกเรา
สวยแล้วทำไมไม่มีผัว
สวยมากสวย ทำไมถึงสวยแล้วทำไมถึงไม่มีผัวแต่เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้านล่างสิคะว่าทำไมถึงไม่มีโอ้นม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 โอ้ยนมจ้า
เพิ่งทำมาเมื่อวาน
โอ้ยแซ่บ
เอียโดนเซ็นเซอร์เลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ